ADBIG จะพาไปดูจอเกมโค้งๆ ใหญ่จุใจเต็มตาจากเสี่ยวมี่ในรุ่น Curve Gaming Monitor G34WQi จอเกมโค้ง ลื่นๆ 180 Hz จะเป็นอย่างไร ตามไปดูกัน สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนครับ นี่แหละครับ จอโค้งที่ผมเกริ่นเอาไว้ 180 Hz จากเสี่ยวมี่เล่นลื่นๆ 34 นิ้วใหญ่เต็มตา ในด้านของสเปคครับ ตัวจอ Xiaomi Curve Gaming Monitor G34WQi นะ มาพร้อมขนาดจอ 34 นิ้วครับ วัดตามแนวทะแยงใหญ่โต OR มาก ความละเอียดพี่แกมาให้ในระดับ WQHD ครับอยู่ที่ 3,440 คูณ 1,440 พิกเซล ให้ประสบการณ์เล่นเกมเนี่ยเต็มอิ่มมาก ๆ เลย มาพร้อมความโค้งในระดับ 1,500R ไม่โค้งเยอะเกินไปเข้ารับกับสายตาได้ดีมาก อัตราส่วนจอครับ 21:9 และลื่นปุด ๆ เลยเพราะ refresh rate 180 Hz ต่อเพียงแค่ Display Port เส้นเดียว ปรับได้เต็มความละเอียด ปรับได้เต็มความลื่นไหลครับ ส่วนในเรื่องของตัวจอเองก็มาพร้อมกับสีสันที่สดใสครับ พาแนลเป็น VA ขอบเขตสีครับอยู่ที่ 100% ตามมาตรฐาน sRGB 95% ตามมาตรฐาน DCI-P3 และ Delta E น้อยกว่า 2 ครับ จอเกมเองดีไซน์มาในกลิ่นอายแบบมีความเป็น e-sport แฝงอยู่นะครับ ถึงแม้จะดูด้านหน้าดูเรียบๆนะ แต่ด้านหลังครับเขามี RGB แฝงไว้เป็นเส้นวงกลมสวยมากและสามารถปรับได้แบบ manual เลย ตัวจอเองสามารถบิดซ้ายและบิดขวากันได้เลย ปรับสูงปรับต่ำกันก็ยังได้อันนี้แจ๋วดีนะครับ ที่สำคัญครับได้รับรองจาก TÜV Rheinland ด้วย ในเรื่องของแสงสีฟ้าที่ต่ำสำหรับการมองเห็นทำให้แน่นอนว่าเราเล่นกันได้อย่างสบายตาเลยครับ ส่วนเทคโนโลยีเองเขามาพร้อม AMD FreeSync Premium ด้วยนะ ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสัมผัสกับประสบการณ์ในการเล่นนี่ต้องบอกว่าล้ำมากครับ ลื่นไหลแล้วก็จะไม่มีพวก tearing หรือภาพขาดภาพกระตุกกันเลยแหละ สเปคว่าเฟี้ยวแล้ว เรามาดูตัวเกมกันดีกว่าครับ กับความลื่นไหลในระดับ 180 Hz และอัตราส่วนจอ 21:9 กัน ณ ตอนนี้จะเห็นว่า 2 ฝั่งตรงนี้ เฮ้ยพี่ ซื้อจอแบบนี้มาทำไมมันมีขอบล่ะ จอที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น 16:9 กันใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคุณใช้งานในรูปแบบ 21:9 อย่างตัวเสี่ยวมี่ตัวนี้เลย เราสามารถเปิดความละเอียดครับ อันนี้เป็น 2K แล้วนะ เราสามารถเอา 2K ขยายออกข้างได้ เดี๋ยวมาดู อภินิหารกันครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะปึ๊บอ่าฮะ นี่ครับขอบดำๆตรงนี้จะหายไปในทันที <laughs> นี่ขยายออกข้างกันแล้ว จะเห็นว่าเราสามารถเห็นสเกลทั้งซ้ายทั้งขวา เพิ่มความได้เปรียบรวมถึงอรรถรสในการเล่นเกม เหมือนเราไปอยู่ในโลกของเกม Cyberpunk กันได้เลยนะครับ นี่คือตัวเกมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้สัมผัสกันแล้วแต่ 16:9 มันไม่ฟินอยากจะให้ลองสัมผัสในรูปแบบ 21:9 กันดู 34 นิ้วกันดู และความละเอียดแบบนี้กันดูว่ามันจะฟินมากน้อยแค่ไหนนะครับ บอกเลยว่าสุดๆจริงๆ สุดลิ่มทิ่มประตูลื่นไหลไม่มีที่ติกันเลยล่ะฮะ และยิ่งเป็น 180 Hz เล่นกันฟินโคตรๆเลยล่ะ <laughs> วิ่งก่อนสู้ไม่ได้ เมื่อกี้เรามันๆกับเกม Shooting FPS ไปแล้ว เรามาดูเกมแข่งรถกันบ้างดีกว่าโอ้พี่ทำไมมีขอบดำล่ะ ใช่แล้วฮะ เหมือนเมื่อกี้เลย มันเป็นอัตราส่วน 16:9 ไง พอเราปรับนะ เดี๋ยวปรับให้ดูกัน ปรับมาเป็น 21:9 ใหญ่ๆเต็มตาแบบนี้ อรรถรสในการเล่นเกมเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณครับ จะเห็นว่าขอบดำเมื่อกี้หายไป และได้อะไรเพิ่มมาครับ ได้พิกเซลเพิ่มมาทั้งซ้ายและขวาครับ ภูเขาที่เม็กซิโกแบบนี้ หรือแม้แต่ท้องฟ้าที่เม็กซิโกแบบนี้สวยสดใสมากๆเลยใช่ไหมฮะ <laughs> อันนี้ถอยหลังรีวายให้ดูกันนี่ย้อนหลังย้อนหลัง drift โชว์ซะหน่อย drift โชว์ซะหน่อย หรือจะขับในแบบ cockpit แบบนี้จะสังเกตเห็นว่ากระจกข้างกระจกด้านบนตรงกลางนะครับ มองเห็นกันเต็มตาเหมือนเราขับรถจริงๆอ่ะยังฟินน่ะ แล้วภาพของจอเองก็สวยมากๆด้วยนะครับ ดูแสงเงานั่นสิขับกันมันจริงๆ ถ้าต่อจอยเพิ่มแบบนี้ด้วย ยิ่งเพิ่มความทวีคูณความฟินเข้าไปอีกกับเกมแข่งรถนะครับ มันเหมาะมากๆเลยเนาะจอโค้งๆ 34 นิ้ว กับเกมแข่งรถภาพสวยๆ อย่าง Forza Horizon แบบนี้สุดจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองกัน และถ้ายังเพลินกับเกม shooting และเกมแข่งรถไม่พอครับ เกมฟุตบอลมันๆ แบบนี้ เห็นแทบจะ 70% ของสนามกันเลยนะครับ มุมซ้ายมุมขวานี่คือที่สุดเลยอะ เนี่ยเคาะบอลทะลุช่องมันมากเอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดคืนบอลแล้วก็โซโล่โอ้โห โอ้ดุเดือดจริงๆนะฮะนี่ฮะไฮไลท์เป็นยังไงฮะเปิดมาปุ๊บยิงกันได้เลยเล่นกับบอลไงมันง่าย <laughs> บอกเลยว่าเพลิดเพลินจริงๆเกมกีฬานี่เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเลยล่ะสำหรับเกมฟุตบอลเนาะบนจอเสี่ยวมี่ตัวนี้นะครับ34 นิ้วนี่มันเต็มตาแล้วดูหญ้านะฮะเขียวขจี น่าเล่นมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้ลองจอโค้งๆแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณต้องรีบไปลองเลยนะถ้าคุณเป็นแฟนเกมกีฬานี่ต้องหามาลองให้ได้เลยนะครับเด็ดจริงๆเล่นอุ๊ยเล่นเยอะไปเกือบโดนสวนซะแล้วไหมล่ะถือว่าเพลินมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ OSD ของตัวจอกันดีกว่าว่าเขาปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมกันได้อีกบ้าง ไปดูกันเลย เรามาดู on screen display กันครับ ว่าปรับแต่งอะไรกันได้บ้างผ่านจอยสติ๊กนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเป็น 5 way joystick กดตรงกลางจะเป็นปิดนะครับ กดด้านล่างก็จะเป็นความสว่างนะครับ กดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นความสว่างปรับขึ้นปรับลงเช่นกัน ด้านซ้ายจะเป็นซอสซึ่งมี HDMI 2 Display 2 ให้เลือกกันนะครับ รวมถึงด้านขวาจะเป็นเมนูทั้งหมดเลย เรามาดูด้านในของเมนูกันนะครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่แถบด้านบนก็จะมีตัว refresh rate 180 Hz response time HDR และ FreeSync Premium ซึ่งรองรับกันด้วยสำหรับจอตัวนี้ โหมดแรกจะเป็น Picture Mode ซึ่งผมเปิด Game Mode ไว้เขาก็จะปิด Picture Mode ไปนะครับ Game Mode ก็ปรับ On Off ได้ มี Select Mode เป็น FPS RPG และ MOBA นะครับ แต่ละโหมดก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยส่วนตัวผมชอบโหมด RPG อะค่ะ ส่วนความสว่างครับ ปรับได้นี่แค่ 20%นะฮะ Contrast 75 นะครับ Hues นะครับ Gamma Response Time Sharpness Dark Scene Boost DCR Color Space นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น Advanced นะครับ ซึ่ง Advanced จะเปิดตัว FreeSync Premium ได้ เปิด HDR ได้และ MPRT ได้นะครับ ตัว HDR นี่ใครจะตั้งเป็น auto ก็ได้นะ จะเปิดจะปิดอันนี้แล้วแต่ความชอบกันได้เลย ตัวนี้เป็นการใช้งานนะครับ Windows Setting นะฮะ สามารถแบ่งหน้าจอใช้งานกันได้ ไม่ว่าจะเป็น Single View Split Screen นะครับ Picture in Picture แล้วก็ Auto Input นั่นเองนะครับสำหรับการรับสัญญาณขาเข้าจะตั้งเป็น Auto หรือจะตั้งเป็น Manual ก็ได้ ส่วนเมนูนะครับก็ปรับความใสของเมนูได้นะ ผมตั้งไว้เดิมๆอยู่ที่ 25%ถ้าอยากจะให้มันทึบขึ้นมาก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ แบบนี้เลย ด้านล่างก็เป็นเมนู position นะครับ ก็คือตำแหน่งของเมนูนั่นเอง System ครับ ก็จะมีตัวภาษานะฮะ ต่างๆ ให้เราเลือกใช้กันแบบนี้เลย เดี๋ยวดูซิมีภาษาไทยหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มี backstrip light นะครับ ก็คือไฟแสดงสถานะบริเวณด้านหลัง เราสามารถปรับสีได้นะครับ อาจจะเป็น matching ก็ได้นะ ให้มัน sync ไปกับตัวหน้าจอที่ภาพในเกมขณะนั้น หรือการใช้งานขณะนั้น หรือจะปรับแบบ manual ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งการปรับของเขาจะเป็นแบบ always on breathing หรือ rainbow rainbow ก็จะเป็นการวนสีไปเรื่อยๆนะครับ breathing ก็จะเป็นแบบโหมดหายใจ แล้วก็ always on ก็คือเป็น static นั่นเอง ปรับได้สวยงามมากเลยนะ refresh rate ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแสดง refresh rate นั่นเอง volume ก็คือปรับเสียงผ่านตัวจอ แต่จอตัวนี้จะไม่มีลำโพงนะครับ แล้วก็มี power indicator นะครับ แล้วก็สเปคของ device รวมถึง factory reset อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้เลย ใหญ่เต็มตาสุดๆ ไปเลยใช่ไหม และลื่น อุ้ยหัวทิ่มหัวตำกันเลยกับ Xiaomi Curve Gaming Monitor G34WQi WQI ตัวนี้ใช่ไหมฮะ เป็นไงบ้าง อยากได้กันละสิ แต่ใจเย็นๆ ผมแนะนำสเปคที่ใช้กับหน้าจอตัวนี้กันก่อนนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะใช้หน้าจอตัวนี้ แนะนำว่าให้ใช้การ์ดจอที่ลงท้ายด้วย 60 ถ้าเป็นในปัจจุบันก็จะเป็น RTX 4060 ขึ้นไปเป็นตัวเริ่มต้นกันเลยนะ จะได้ขับภาพได้อย่างฟินๆ เล่นเกมได้อย่างลื่นไหล หรือถ้าอยากจะใช้เทคโนโลยีอย่าง FreeSync ก็ใช้เป็นตัว RX 7600 กันก็ได้ แต่ถ้าอยากจะปรับภาพแบบสุดลิ่มทิ่มประตู แนะนำเป็น RTX 4070 หรือตัวการ์ดจอ RX 7007 ขึ้นไปนะครับ มันจะได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดจะได้ความฟินจากการเล่นเกมมากขึ้นนั่นเองครับ ใครที่อยากจะสัมผัสเจ้าจอตัวนี้นะครับ จัดหากันได้เลยอ้อลืมพูดไป ราคาเขาน่ารักมาก 9,990 บาท จัดโปรโมชั่นกันอยู่ในช่วงนี้ ผมเปิดวาร์ปเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Xiaomi Store Xiaomi Zone รวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทย และเว็บไซต์อย่าง mi.com ไปจัดหากันได้เลยวาร์ปอยู่ใต้ description นะครับ ต้องบอกว่าเป็นจอที่โอ้โห คุ้มราคามากสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้จอกว้างๆโค้งๆ ใหญ่ๆ 180 Hz ด้วย ดังนั้นนี่แหละฮะ ฟินมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเต็มรูปแบบหรือเอาไปใช้มัลติมีเดียสุดยอดมากๆครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ